สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Peachi You Channel นะคะ กับรายการ Voice Book by Peachi มาเปิดประตูสู่โลกหนังสือกับความสนุกที่ไม่สิ้นสุดของตัวอักษรกันค่ะ มาฟังนิทานจินตนาการกันต่อนะคะใน หนึ่งร้อยนิทานจินตนาการไม่รู้จบ เรื่องที่เก้าสิบสอง ความสามัคคี ในบริเวณพงหญ้าของชายป่าด้านทิศตะวันออกแห่งหนึ่ง เจ้าสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งกำลังหลบซ่อนตัวอยู่ เพื่อรอเวลาจะเข้ากินเศษอาหารที่สิงโตกินเหลือไว้ ในขณะเดียวกันนั้น ที่บนท้องฟ้า เจ้านกแร้งตัวหนึ่งก็กำลังบินวนไปเวียนมาด้วยจุดประสงค์เดียวกัน และทันทีที่เจ้าสิงโตเจ้าป่าพลาจากอาหารที่อยู่ตรงหน้าเพื่อกลับไปพักผ่อนหนึ่งที่ของมัน เจ้าสุนัขจิ้งจอกและเจ้านกแร้งก็พุ่งเข้าหาอาหารที่เหลืออยู่นั้นในทันที เจ้านกแร้ง อาหารนี้เป็นของข้า เจ้าควรหลีกไปซะ เจ้าสุนัขจิ้งจอกส่งเสียงขู่ เจ้าพูดอย่างนี้ได้ยังไงกัน ในเมื่อข้ามารออยู่ตั้งนานแล้ว เจ้านกแร้งเถียง ข้าก็มารออยู่นานแล้วเหมือนกัน เจ้าควรจะหลีกทางให้ข้าสิ เพราะว่าข้ายิ่งใหญ่กว่าเจ้า เจ้าสุนัขจิ้งจอกตะเบงเสียง ฮ่าฮ่า ยังเจ้าน่ะเหรอยิ่งใหญ่ ถ้ายิ่งใหญ่จริง ทำไมต้องมากินเศษอาหารนี่ด้วยล่ะ ถึงข้าจะกินเศษอาหารพวกนี้ ก็ยังดีกว่าเจ้า เพราะว่าเจ้าน่ะ กินได้แค่เศษอาหารที่เน่าเหม็น ส่วนข้าน่ะ ยังพอหาอาหารกินเองได้ เจ้าสุนัขจิ้งจอกเถียงอย่างไม่ลดละ เจ้าสุนัขจิ้งจอก เจ้าน่ะ มีดีแค่ความเจ้าเล่ห์ เอาเปรียบสัตว์อื่นไปวันๆ ถึงข้าจะกินซากเศษอาหารของคนอื่น แต่ข้าก็ไม่เคยหลอกใคร หรือเอาเปรียบใคร เจ้านกแร้งตอบโต้ เจ้าน่ะเหรอ ไม่เคยหลอกหรือเอาเปรียบใคร อย่าปฏิเสธนะ ว่าเจ้าอ่ะไม่เคยขโมยลูกอ่อนของเจ้ากระรอก หรือสัตว์ตัวเล็กอื่นๆไปกินน่ะ เจ้าสุนัขจิ้งจอกเยาะเย้ย เจ้าสุนัขจิ้งจอก นกแร้งตะคอกอย่างโกรธจัด สัตว์เจ้าเล่ห์อย่างเจ้าน่ะ ใครๆก็รังเกียจ ไม่มีใครอยากคบด้วยหรอก แล้วเจ้าน่ะนึกว่าตัวดีนักหรือไง รูปร่างหน้าตาก็น่าเกลียดไม่มีใครอยากคบกับเจ้าเหมือนกันนั่นแหละ เจ้าสุนัขจิ้งจอกว่ากลับ แล้วเราจะได้เห็นดีกันเจ้าสุนัขจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ เจ้านกแร้งพูดด้วยความโกรธก่อนจะบินขึ้นไปบนท้องฟ้า โธ่เอ้ยนึกว่าจะแน่ เจ้าสุนัขจิ้งจอกพูดอย่างกระหยิ่มยิ้มย่องก่อนจะลงมือกินอาหารที่เหลืออยู่ หลังจากเหตุการณ์การทะเลาะกันของสัตว์ทั้งสองผ่านไปไม่กี่วัน ก็เกิดข่าวลือแพร่สะพัดไปทั่วว่า เจ้าสุนัขจิ้งจอกแอบไปขโมยไข่ของสัตว์ต่างๆทำให้ไปที่ไหนเหล่าสัตว์ต่างก็พากันรังเกียจไม่อยากจะเข้าใกล้ ซึ่งเจ้าสุนัขจิ้งจอกก็รู้ได้ในทันทีว่าต้องเป็นฝีมือของเจ้านกแร้งเป็นแน่ มันจึงวางแผนปล่อยข่าวว่า เจ้านกแร้งไปแอบขโมยไข่และลูกสัตว์ที่เพิ่งเกิดมากิน ทำให้สัตว์ต่างๆพากันรังเกียจเจ้านกแร้งเช่นกัน เมื่อเป็นเช่นนี้เจ้านกแร้งจึงไปยุยงเจ้าหมี โดยกล่าวหาว่าเจ้าสุนัขจิ้งจอกนั้นดูถูกเจ้าหมีว่าโง่เง่าแล้วก็เชื่องช้าอืดอาด ทำให้เจ้าหมีนั้นโกรธมาก ข้างฝ่ายสุนัขจิ้งจอกก็แก้เผ็ด ด้วยการไปยุยงเจ้าช้างโดยคำพูดที่ใส่ร้ายเช่นเดียวกับเจ้านกแร้ง ทำให้ทั้งเจ้าหมีและเจ้าช้างพลอยทะเลาะกันไปด้วย และเรื่องราวทั้งหมดก็เริ่มลุกลามใหญ่โต เมื่อเจ้าหมีและเจ้าช้างต่างแบ่งออกเป็นสองฝ่าย จนทำให้สัตว์ต่างๆได้รับความเดือดร้อน จึงต้องพากันเดินทางไปร้องเรียนกับเทวดาที่รักษาป่าให้ช่วยเหลือ เมื่อเทวดาได้รับคำร้องเรียนจึงเรียกเหล่าสัตว์ทั้งหลายมาประชุมกัน และขอให้ยุติความบาดหมางกันเสีย แต่สัตว์ต่างๆก็ยังไม่ยอมฟัง ทำให้เทวดารู้สึกอิจฉาระอาใจจนถึงกลับย้ายไปอยู่ป่าอื่นและไม่ดูแลรักษาป่านั้นอีกเลย นับตั้งแต่เทวดารักษาป่านี้ไป สัตว์ทั้งหลายต่างก็ได้รับความเดือดร้อนเป็นอันมาก เนื่องจากได้มีมนุษย์เข้ามาตัดต้นไม้และก็ล่าสัตว์ป่า โดยไม่มีความเกรงใจต่อเทวดาที่รักษาป่าเหมือนดังแต่ก่อน เหล่าสัตว์นั้นไม่ได้รับความเดือดร้อนเช่นนี้จึงพากันระลึกถึงความผิดพลาดของตัวเอง ที่ดื้อรั้นและก็เอาแต่ทิฐิ ไม่เชื่อฟังคำเทวดารักษาป่าจึงทำให้ต้องเดือดร้อนเช่นนี้ เหล่าสัตว์ทั้งหลายจึงพากันมาประชุมอีกครั้งเพื่อแก้ปัญหาเหล่านี้ โดยการไปเชิญเทวดารักษาป่ากลับมา ก่อนจะไปเชิญเทวดารักษาป่ากลับมานั้น พวกเราควรจะหันกลับมามองตัวเองก่อนว่าที่ทำผิดไปน่ะเพราะอะไร สิงโตเจ้าป่าร้องถาม พวกเราคิดดูสิ แค่การแย่งเศษอาหารของเจ้านกแร้งและก็เจ้าสุนัขจิ้งจอกกลับเป็นสาเหตุทำให้พวกเราต้องแตกแยกกันถึงขนาดนี้ มันสมควรแล้วหรือไม่ เจ้าลิงส่งเสียง เพราะพวกเราหลงไปกับคำยุยงของสัตว์ทั้งสอง เราควรจะลงโทษเจ้านกแร้งและเจ้าสุนัขจิ้งจอก เจ้าช้างเสนอขึ้น เดี๋ยวก่อน สิงโตเจ้าป่าคำราม แม้สัตว์ทั้งสองจะคอยยุยง แต่ถ้าพวกเรามีวิจารณญาณ พิจารณาสิ่งต่างๆก่อนแล้วก็ค่อยเชื่อ เรื่องพวกนี้ก็คงไม่เกิดขึ้น ดังนั้นพวกเราทุกตัวก็ผิดด้วยเหมือนกันนะ แล้วจะทำยังไงล่ะ เจ้าหมีถาม เราจะเนรเทศเจ้านกแร้งและเจ้าสุนัขจิ้งจอกออกจากป่านี้ ส่วนพวกเราทั้งหมด ก็ต้องจำเรื่องนี้ไว้เป็นบทเรียน อย่าให้ใครมาปลุกปั่น ทำให้พวกเราแตกความสามัคคีกันได้อีก สิงโตเจ้าป่าสรุป หลังจากการประชุมเสร็จสิ้น เจ้านกแร้งและเจ้าสุนัขจิ้งจอกจึงถูกขับไล่ออกไปจากป่า และเจ้าสิงโตเจ้าป่าก็ได้ไปเชิญเทวดากลับมารักษาป่าอีกครั้งหนึ่ง นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเหล่าสัตว์ในป่าก็ไม่เคยแตกความสามัคคีกันอีกเลย ส่วนเรื่องราวความขัดแย้งนี้ก็ได้ถูกเล่าสืบต่อกันมาเพื่อให้ลูกหลานของพวกมันได้จำเป็นบทเรียนอีกนานเท่านาน จินตนาการสอนให้คิด ความสามัคคีสร้างประโยชน์ได้มากเพียงใด การแตกความสามัคคีก็ทำลายประโยชน์ได้มากเพียงนั้น ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังในวันนี้นะคะ และพบกันใหม่ในบทหน้า สวัสดีค่ะ